สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ เปิดเหรียญครับลูกเสือสวยๆ เหรียญเนี่ยสวยมากนะครับ ดูภาพแล้วก็เก่านะครับ โอ้โห สุดๆครับเพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ จัดไป กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพได้เลยครับ จะได้เอาไปที่ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษสวยๆนะครับ ตัดเป็นแผ่นออกมานะครับ สวยมากๆเลย เอาไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆนะครับ หรือนี่ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูคลิป YouTube ใหม่ๆ แบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีเลยนะครับ เพื่อนๆ โหลดคลิปตี 5ได้ดูตี 5โหลดคลิป9โมงเช้าได้ดู9โมงเช้าโหลดคลิป5โมงเย็นได้ดู5โมงเย็นทันทีเลยนะครับ เนื้อเหรียญมีรัศมียืดสวยเลยนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยสุดๆจริงๆนะครับเพื่อนๆ หาชมได้ที่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ